รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
การศึกษาจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนของสหรัฐบ่งชี้หลักฐานว่าวิธีการลงโทษอย่างการตีและการมีประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กส่งผลกระทบต่อปัญหาพฤติกรรมการแสดงออกที่ก้าวร้าวขาดการควบคุมในเด็กอายุไม่เกิน หก ปี การมีประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กครอบคลุมการทำร้ายร่างกายและจิตใจการเพิกเฉยละเลยการใช้ความรุนแรงในคู่รักปัญหาสุขภาพจิตของพ่อแม่การใช้สารเสพติดของพ่อแม่กรณีพ่อแม่ต้องโทษจำคุกและกรณีพ่อแม่เสียชีวิตคณะนักวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลจาก สองพันสามร้อยแปดสิบ ครอบครัวของการศึกษาครอบครัวเปราะบางและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กโดยกลุ่มคุณแม่รายงานปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวและพฤติกรรมเก็บกดในเด็กอายุ ห้า ปีและการมีประสบการณ์เลวร้ายและการถูกตีในเด็กอายุ สาม ปี การศึกษาพบว่าเด็กอายุ สาม ปีที่มีประสบการณ์เลวร้ายถูกลงโทษด้วยการตีสุ่มเสี่ยงจะมีปัญหาพฤติกรรมการแสดงออกที่ก้าวร้าวขาดการควบคุมเพิ่มขึ้นเมื่ออายุ ห้า ปี โดยผลการศึกษานี้สนับสนุนข้อเรียกร้องพิจารณาการลงโทษทางร่างกายซึ่งเป็นหนึ่งในการมีประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กอีกด้วยโดยผลงานการศึกษานี้ถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและตีพิมพ์ลงวารสารกุมารเวชศาสตร์อีกด้วย